ทันตมยังโอวา,าทปาติโมคคตาโยปนามามเตสาภาปาัสสังการนังการไม่ทำบาทังาาท้งปวงโธจลาตุปาสมะนาการทำกุศลไม่ถึงพร้อมสาจิตาปริโยธาัปานาัง การจำราจิตของตนให้ขาวรอบเอตังบุธานาสนังคำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตะโพดิติขาสขันติคือความหมดกั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง พ,พระนังปรมังวทันติพุทธาผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งนาฮิปาปิตโตปรูปะคาติผู้กรรมจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบันพชิตเลยสามโนติปร,รังวิเทตยันโต ำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุบาวะโทอนุกาคโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำรารปาฏิโมเกตัสมวโรการสำรวมในปาติโมกมาตัญญาตาจัปัสสมิง Kwam pen buru praman naikan Pantan jasaya Kanon kanang naikian sengat, Adi citae jahayoko, Kwaman naikan samcik naing, Ketang buta nasasenang, อย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย